สายอาชีพอันนี้เป็นทุนเดิมที่มีอยู่แล้ว ก็คือธุรกิจบ้าน เราจะเรียกเป็น Family Business หรือ Family Owned Business ก็ได้ ก็คือธุรกิจครอบครัว ก็คือถ้าบ้านเรามีธุรกิจอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี เป็นบริษัทหรือเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ เราก็สามารถเอาความรู้ที่เราได้จากการเรียนทั้งหมดเนาะในเชิง tech อะไปต่อยอดธุรกิจให้มีรายได้มากขึ้นของครอบครัวเนาะให้มีรายได้มากขึ้น หรือว่านำเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาช่วยในการ support เช่น ถ้าเราขายของเป็นร้านขายของชำปกติก็จะต้องเอาระบบแบบเซเว่นเข้ามาหน่อย เป็นออนไลน์ หรือเป็น point of sale ที่คิดเงินแบบอัตโนมัติได้เนี่ยหรือใส่เป็น ไลน์ ไลน์ Ad ก็จะเริ่มมี ก็ถือว่าเป็นการเอาความสามารถทางด้าน digital marketing เข้าไปช่วยผนวกด้วยก็ได้ หรือการสร้าง mobile application ขึ้นมาเลยเพื่อ support หรือว่าจะเป็นการแตกลายธุรกิจจากที่บ้าน ขยายเครือข่ายใหม่ สร้าง Product ใหม่ สร้างบริการใหม่ เจาะกลุ่มลูกค้าใหม่ เพื่อจะขยายอาณาเขตของธุรกิจตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ